น้องคอปเตอร์วงศิลป์นะครับผมกับน้องเพลงพิรดาแสงทองเจอกันอีกครั้ง
ค่ะ
โมเมนต์น่ารักมากๆ แต่ก็ไม่วายมีดราม่าครับ
เอาดราม่าอะไรบ่าวโจ้
เออ ดราม่าในคลิปนั้นแหละคลิปที่น้องเพลงหรือน้องเพลงโพสต์ใช่ไหมที่ถามน้องคอปเตอร์ว่าคิดถึงพี่ไหม
ค่ะ อ๋อก็คลิป
ก็ไม่วายมีดราม่า
ก็คลิปนี้ก็น่ารักดีนะ ทำไมเป็นดราม่าเอา
น่ารักสิ มันก็มีคนเห็นต่างอยู่แล้วล่ะสาวสีคนที่คิดอคติได้ทุกอย่าง
เหรอ
คนที่คิดลบมีอยู่แล้ว
อ่ะคือไม่ชอบแต่ไม่เลื่อนผ่านแต่ดันคอมเมนต์หรือเปล่า
อืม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 
ใช่ไหมเออ
เราคิดว่าคนกลุ่มนี้อาจจะไม่ใช่แฟนคลับของศิลปินคนไหนเลย แต่บางทีเป็นคนที่ขาดความอบอุ่น
ค่ะ
ขอให้ขอให้ได้คอมเมนต์ ขอให้ได้ขอให้ได้ขวางโลก
ว่าแต่ ทัวร์ไปลงกับซ้ำ
เออทัวร์ไปลงอ่ะบางคนเขาอยากเรียกทัวร์ก็มีนะ
เหงา
บางคนเหงาอยากเรียกรถทัวร์ก็มีนะพี่น้องครับอีหลี
เอออ่า
เออ แล้วศิลปินเนี่ยอย่างน้องเพลงกับน้องคอปเตอร์เนี่ยเป็นเด็กอยู่เลย
เรียกได้ว่าเหงาเนาะเออ เป็นเด็กๆน่ารัก
เด็ก เด็กรุ่นใหม่อยู่เลยที่
ใช่
เดินตามความฝัน เป็นเด็กที่เก่งมากๆเป็นเด็กที่เราคิด
เข้าวงการมายังไม่ถึงปีเนาะ
เออเป็นเด็กที่เราคิดว่าเป็นเด็กที่ควรนะได้รับการสนับสนุน
อ่ะค่ะ
ได้รับการผลักดัน
ค่ะ
แต่ก็จะมีคนบางกลุ่มเหมือนกันที่
ค่ะ
มือไม่พายเอาเท้าลาน้ำ
อืม
ไม่รักก็ไม่เลื่อนผ่าน ไม่ชอบก็เลื่อนหนีสิ
เอาไม่เล่นผ่าน
นู่นนี่นั่นเออ
แต่ดันคอมเมนต์ในในลบๆอีกอ่ะ
อืม นั่นแหละ อ่ะ เกิดอะไรขึ้นอ่ะมาโพส
เอาเกิดเปิดคลิปก่อนเนาะ
เปิดคลิปก่อนสาวสี
อ่ะ น่ารักดีนะเราเห็น
ครับ
ขึ้นหัวว่าน้องคอปเตอร์คิดถึงพี่เพลงด้วยน่ารักจังอันนี้เป็นจากเพจพิมรดาเพลงพิมรดาแสงทองแฟนเพจนะคะ
ครับผม อ่า ครับ
คิดถึงพี่ไหม
อืม
สวัสดีค่ะ
เสียงสุดแล้วใช่ไหม
สุดแล้วค่ะ
กินกินกินของไปดิโอ้ยกินลูกชิ้นก็พอ
ยกมือไหว้พี่เพลงด้วยนะคิดถึงมาก
กำลังกินข้าวอยู่ใช่ไหม
อ่ากินข้าวแต่เอามือปิดปากก็ก็น่ารักดีนะ
อืมอืมอืม
ไปกิน
เป็นบ้างไฟแสนตั้งท่าสามสองสี่ไป
อุ้ย นี่
วันนี้พบกับน้องคอปเตอร์นะคะ
ค่ะ
ที่กลุ่มปิดนะคะขึ้นแน่นอนค่ะ
ค่ะเด็กๆก็น่ารักช่วยกันโปรโมทกลุ่มปิดด้วยนะคะก็เรียกได้
ครับผม นี่คือคลิปสั้นๆแค่นี้เหรอ
ค่ะก็เป็นคลิปสั้นๆอยู่ในเพจของน้องเพลงพิมรดานะคะ
อันนี้ไหนไหนไหน เดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตเปิดไมค์สักรอบก่อนอ่ะ
แล้วทีนี้
ลองดูกัน
อ่ะเปิดอีกสักรอบหนึ่ง
คิดถึงพี่ไหม
หรือใครอยากดูคลิป
อืม
สวัสดีค่ะ
น่ารักนะมีเออปิดปากก่อนแล้วก็
เนาะ
โอ้ยกินลูกชิ้นก็พอ
คิดถึงมาก
คิดถึงมาก
อ่า
อืมไปกิน
เป็นบ้างไฟแสนตั้งท่าสามสองสี่ไป
อืม
<laughs> อ่า นี่เนาะเป็นคลิปนี้เนาะ ขอบคุณคลิปจากเพลงพิรดาแสงทองแฟนเพจด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ยังไง
ก็ทีนี้ก็มีก็มีคอมเมนต์ที่ที่เราพูดไปนั่นแหละว่ามือไม่พายเอาเท้าลาน้ำไม่ชอบก็ดันไม่เลื่อนผ่านแต่ดันคอมเมนต์ให้ทัวร์ลงอ่า
อ่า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  อือฮึคอมเมนต์ว่ายังไง
ท่าน โอ้คอมเมนต์นี้ขออนุญาตเลยนะคะบอกว่ายามนั้นเว้าให้น้องคอปเตอร์บอดีเลย หน้าบ่อาย มาถามเขาว่าคิดถึงไหม สาวเพลงอายแทน
อืม อืม
ไปอายแทนเขาหยังเป็นลูกเป็นเต้าเจ้าของกับบ่แม่น
อืม อ่ะสุดอ่านเดี๋ยวฟังใหม่เด้อเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่ะ อ่ะ บอกอีสานดู
ย่ามนั่นเว้าให้น้องคอปเตอร์บ่ดีเลยหน้าบ่อายมาถามเขาว่าคิดถึงไหมสาวเพลงอายแทนอายแทนเฮ็ดหยัง
อ่ะ อ่ะ เป็นญาติ
บ่ได้เฮ็ดหยังผิด
เป็นญาติเขาเหรอคะ เป็นเป็น <chuckles> เออนั่นแหละ
ไม่อายแทนทำไมคุณคอมเมนต์เนี่ยคุณควรอายแล้ว
อ่า
เดี๋ยวเข้าไปดูเฟซก่อน
อายอะไรแทนเขา
อุ๊ยเขาไม่ใช่อวตารด้วยนะ
เป็นอะไรกับเขา เหรอ
เป็นเฟซจริงด้วยนะที่มาคอมเมนต์สู่
โอ้ย
อุ๊ยอ่ะแล้วก็มีคนมาตอบเหมือนกันตอบคอมเมนต์เมื่อสักครู่นี้นะครับบอกว่าเจ้ากระเถาซื่อๆน้อยายเออเจ้ากระเถาซื่อๆน้อยายถ้าอยากแสดงความยินดีกับเขาบ่เป็นถ้ายายแสดงความยินดีกับเขาบ่เป็นกะเลื่อนผ่านสร้างแต่ดราม่าให้เด็กน้อย
อืม
น้องเขากับบ่ได้เป็นหยังกันเออคือน้องทั้งสองคนไม่ได้มีอะไรกันไม่ได้เป็นอะไรกันน้องก็ยัง
อ่า คุณ คุณมีความ
รักและเคารพกันเหมือนเดิม
อ่าคุณมีความคิดแบบนั้นคุณผิดไหม
อืม
ไม่ผิดหรอก ถ้าคุณไม่แสดงออกมาตรงพื้นที่ของเขา
อืมอืมอืม แมน
ต้องเข้าใจคำว่าพื้นที่ของเขาด้วยนะ
อืม
อันนี้เป็นเพจของน้องเพลงพิมพ์ดาเพจจริงเลย
ครับ
แล้วทีนี้ก็มีคนมาคอมเมนต์ คอมเมนต์นี้ชอบมากเลย โดนใจเรามาก บอกว่า
อ่า
เมื่อก่อนน้องเนี่ยก็คือเป็นเด็กก็ดื้อหน่อยนะคะ
ครับ
พี่ๆก็ต้องว่าบ้าง แต่ช่างเถอะเรื่องมันผ่านมาแล้ว
อืม
ต่อไปนี้พวกเขาโตๆกันแล้ว
อืม
ขอให้พวกเขาคิดดีทำดีต่อกันก็พอจ้า
ครับ
เออ เนาะ ก็ด้วยความวัยเด็กแล้วก็เพิ่งเข้าวงการมายังไม่ได้
อืม
อ่า เรียนรู้ในการใช้สื่อภาษาหรือว่าเขาเรียกว่าการใช้ชีวิตเนาะ การเป็นศิลปินนะคะ
ครับผม
ก็อาจจะมีบ้างที่แบบว่าอาจจะไม่คิดว่าจะเกิดดราม่าหรืออาจจะไม่คิดว่ามันจะเกิดเป็นปัญหาเงี้ย น้องเขาก็พูดตามภาษา
อืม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 
เด็กๆพูดกัน แต่พอได้รู้แล้วล่ะว่าตรงนี้มันเป็น เป็นปัญหาเป็นกระแสเป็นดราม่าอย่างเงี้ย เขาก็ไม่ทำอีกเห็นไหมเออ
ครับผมอ่ะอย่างคอมเมนต์นี้ก็บอกว่าย่ามน้องคอปเตอร์มีปัญหาไม่มีใครคิดถึง
ค่ะ เอา
กรุณากลับไปดูคลิปเก่าบ้างนะคะอย่าดราม่านะคะ
ทุกคนก็มีหน้าที่การงาน
ทุกคนมีปัญหาไม่ทุกคนมีปัญหา
อ่า อ่า
ทุกคนจะต้องทุกคนเคยเจอปัญหา
ค่ะ
และน้องคอปเตอร์เองก็เคยเจอปัญหา
ค่ะ
แล้วณตอนนั้นน้องก็มีคนที่ให้กำลังใจน้องเยอะมากคุณไม่รู้หรอกคนที่เขาอาจจะไม่ได้ออกสื่อเขาอาจจะทักไปหาน้องหรือไปโทรไปให้กำลังใจน้อง
ค่ะ อ่ะ อ่ะ
หลังไมค์ก็ได้
ใช่ อาจจะเจอกันในสถานที่ต่างๆ
อ่า
อาจจะพูดทักทาย
อือฮึ
แค่นี้ก็เป็นกำลังใจให้ดีให้กันแล้วนะคะ
ใช่ครับหรือบางคนอาจจะไม่ได้โทรไปหรือไม่ได้ทักไปหรือไม่ได้แสดงออกว่าจะให้กำลังใจน้องแต่เขาเป็นกำลังใจอยู่ห่างๆอันนี้ก็คือเป็นกำลังใจที่ดีเหมือนกันนะสาวสีอืม
ติดตามอยู่ อืม อืม
ไม่อยากให้คิดมาเป็นดราม่าเลยแค่แค่น้องเพลงถามน้องคอปเตอร์ว่าคิดถึงไหมเนี่ยเอ้า
อืม
อืมเอามีอีกไหมคอมเมนต์อืม
ถ้าเขาไม่คิดถึงกันเออ ก็ ก็ ก็เยอะพอสมควรอยู่นะคะคอมเมนต์
อืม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 
แต่เราก็ ก็ ก็มีในส่วนที่ดีก็คือเยอะนะคะ
ครับนี่
เยอะเลย บอกน่ารักทั้งสองคนอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
น่ารักมากๆ
เท่าที่ติดตามข่าว
กลับมาบ้านที่เคยอยู่ด้วย ความอบอุ่นฮักแพงกันเด้อลูกอย่างเงี้ยอ่า
อืมๆๆ นี่เขาบอกว่า "เท่าที่ติดตามข่าวไม่มีใครว่าน้องไม่ดีนะคะ
ค่ะ
มีแต่คนบอกสอนน้อง รักน้อง เพราะช่วงแรก ๆ น้องเข้ามาใหม่ ๆ น้องอาจจะไม่นิ่ง น้องอาจจะวิ่งไปโน่นไปนี่
ค่ะ
ทุกคนในวงก็บอกสอนน้องเพราะรักค่ะอย่าเข้าใจผิดนะคะ
ค่ะ ค่ะ
และตอนนี้น้องไปอยู่กับปู่วี
ค่ะ
อา ปู่วีก็บอกสอนน้องให้นิ่งขึ้น น่ารักขึ้น อ่อนน้อมถ่อมตน" แต่พูดถึงว่า พูดถึงช่วงนี้คอปเตอร์เป็นคน
ค่ะ
เป็นเด็กที่ ร รู้จักความขึ้นแหม ถ้าเว้าภาษาเราคือรู้จักความอีหลี
ค่ะ ค่ะ
เนาะ น้องจะนิ่งขึ้น อะ อย่าง อย่างแค่โมเมนต์ที่น้องกินข้าวอยู่เมื่อสักครู่นี้ที่น้องเพลงเข้าไป
อ่ะเรายังชมเลยเนาะเออเออ
เนาะ เรายังชมเลยว่าน้องข้าวเต็มปากอยู่ น้องก็ปิดปากก่อน
เออ
ก่อนก็เคี้ยวก่อนก่อนที่น้องจะตอบ
อ่า
แล้วก็น้องจะพูดเห็นไหม
ค่ะ แล้วทีนี้ก็รู้ว่าพี่ถ่ายคลิปเนาะก็เลยแบบว่าก็ยังพูดต่อทั้งที่ยังก็ยังกินแต่ว่าก็คือด้วยความที่รักแหละก็อยากคุยนะคะน้องเพลงเองก็คือถือกล้องไปเนี่ยก็ตอนนั้นน้องยังไม่ได้ทานเข้าไปก็ยังกำลังตักอยู่อ่า
อืม ครับ ครับ อืม ครับ อืม
ใดๆแล้วมันเป็นคลิปที่ต้องบอกเลยว่าคลิปเพียงช่วงเวลาสั้นๆแต่ทั้งคู่ก็ได้คุยกันแล้วก็ได้มีการแสดงความคิดเห็นจากแฟนคลับ
ครับผม
เอฟซี น้องทั้งสองก็ชื่นชมเนาะก็อยากให้ฮักแพงกันไว้คนเราอ่ะอยู่ด้วยกันไม่ไม่ไม่ต้องอะไรมากมายหรอกขอแค่ว่ามันผ่านเรื่องราวอะไรที่ผ่านมาแล้วมันเป็นบทเรียนให้เราแล้วเราก็ปัจจุบันเรารักกันดีดูแลกันอ่ะก็ดีแล้วนะคะมีคนรักดีกว่ามีคนเกลียด
อืม ครับผม อือฮึ ครับ ครับผม อืมจริง
อืม
ๆ ครับ แล้วอย่างเรื่อง อา ในอดีตนู่นนี่นั่นที่เราเคยเห็นคลิปน้องเพลงอาจจะดุน้องคอปเตอร์บ้าง อันนั้นก็ในฐานะพี่
ก็เคลียร์กันอ่ะ
ในฐานะพี่ พี่อยู่ในบ้าน อยู่ในครอบครัวเดียวกัน
อ่า
ถ้าเห็นน้องดื้อเอย อะไรเอย อาจจะว่า ว่ากล่าวตักเตือนกันบ้าง อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ดีอา
แล้วอีกอย่างใช่อีกอย่างน้องเพลงกับน้องคอปเตอร์เคลียร์กันตั้งแต่ตอนนั้นแล้วที่เป็นดราม่าเขาเคลียร์กันแล้วน้องคอปเตอร์ไม่โกรธพี่เพลงเลยแต่ด้วยแฟนคลับ
ครับ อือฮึ ครับ
เอฟ ซี นะคะที่โกรธแทนนะก็เข้าใจเพราะเขาก็
อือฮึ
ศิลปินเขารักชอบคนไหนเขาก็จะปกป้องเขาก็อยากจะ support นะก็มีดราม่าเป็นคอมเมนต์เข้าไปว่าเออทำไมถึงว่าให้น้องนู่นนี่นั่นอ่ะแต่ใดๆแล้วนะคะทุกดราม่าถ้าเราปรับปรุงแก้ไขนะคะก็จะกลายเป็นอีกหนึ่งอย่างที่ทำให้ศิลปินตัวน้อยๆของเราเนี่ยได้เข้มแข็งขึ้นแล้วก็ได้เขาเรียกว่ามีประสบการณ์จากตรงนี้อ่ะ
อ๋อ ครับผม อือ ๆ ๆ ๆ ครับ ได้เติบโตได้เรียนรู้เพราะว่าโลกใบนี้มันยังมีอีกเยอะเลยนะครับมันไม่ใช่มีแค่ที่ที่เราเห็นเนาะ
ค่ะ อีกเยอะ ค่ะ
บางทีเราโตมาขนาดนี้
ยิ่งดราม่ายิ่งดังเห็นไหม
อา เราโตมาขนาดนี้ครึ่งคนแล้วมั้งเรา
อ่ะ
เราก็ยังแบบว่าทำอะไรไม่ถูก
อ่ะบางครั้งบางเรื่องก็มี
ถูกต้องเออบางทีอาจจะมีเรื่องผิดพลาดนู่นนี่นั่นอะไรอย่างงี้อยู่
บางจังหวะ
อืม ในการใช้ชีวิต
ช่วงจังหวะชีวิตอืม
ใช่ครับ ก็อยู่ที่การที่เรานั่นแหละเรียนรู้ไปเรื่อย ๆ พัฒนาตัวเองไปเรื่อย
ค่ะ
ๆ แล้วก็เก็บเอานำในสิ่งที่คน
ค่ะ
ว่า อ่า ติ
ติชมติประกอบ
ชมเรามา แล้วก็นำมาปรับปรุงแก้ไข
ค่ะ
และอย่างเช่น น้องเพลงกับน้องคอปเตอร์เนี่ยเป็นศิลปิน
ค่ะ
เป็นศิลปิน เป็นนักร้อง
ค่ะ
อา แล้วเวลามีคนติชมเข้าไป ก็อยากให้น้อง ๆ ทั้ง สอง คนเนี่ย คือนำ ถ้ามันเป็นเรื่องจริงเนาะ ถ้าคนที่เขาติ ติเพื่อก่อจริง ๆแนะนำจริง
ค่ะ
ๆ เราอยากให้เก็บไปปรับปรุง แล้วก็แก้ไข
อ่า
แล้วก็พัฒนาตัวเองขึ้นไป
แล้ว
เพื่อที่จะก้าวขึ้นมาเป็นศิลปินที่แบบ ไร้ที่ติเลยศิลปินที่มีคุณภาพของวงการหมอลำนี่แหละครับน้องๆ
อา ค่ะ
generation ใหม่นี่แหละที่เราควรที่จะสนับสนุนผลักดัน
อา
อ่าเพราะว่าเขาเรียกว่าอนาคตของวงการหมอลำ
เขาเป็นเด็กทั้ง สอง คนน่ะ เขาเป็นเด็กที่กตัญญู
อืม ครับ
อา เป็นการเด็กกตัญญูช่วยเหลือครอบครัวตัวเองเนาะ
พูดจากหาเงิน
เออ ๆรู้จักความ
รู้จักหาเงินรู้จักความ
อา
อ่ะเพราะฉะนั้นแล้วก็เป็นกำลังใจให้น้องเพลงพิรดาแสงทองแล้วก็น้องคอปเตอร์วงศิลป์ศิลปินภูไทยด้วยนะครับผมก็ขอให้อ่ะดังๆปังๆข่อให้มีแฟนคลับรักเยอะๆขึ้นไปเรื่อยๆนะครับผมแล้วก็ขอให้ไม่ว่าจะปล่อยซิงเกิลไหนออกมาไม่ว่าจะเป็นผลงานชิ้นไหนขอให้โด่งดังเนาะขอให้โด่งดังเป็นพลุแตกนะครับ
ค่ะ ใช ค่ะ ค่ะ ค่ะเป็นพลุแตกเลยร้อยล้านวิวไปเลยนะคะ
ครับผมสำหรับวันนี้สาวสีเมืองเลยบ่าวโจ้ดีไซน์ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ